สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ที่นี่คือหาดทรายทองแม่น้ำปิงเมืองตากนั่นเองนะคะ เราออกบ้านมาประมาณ4 โมงกว่า แดดก็ยังร้อนอยู่นะคะ ถ้าเราออกมาตอน5 โมงเราจะไม่มีที่นั่งเลย ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีที่นั่ง เพราะว่าแดดร้อนมากนะคะ เราก็เลยออกมาซื้อของกินก่อน เพราะตอนแรกเราตั้งใจจะซื้อของกินที่นั่นนะคะ และหาที่นั่ง ตอนนี้เราต้องออกมาซื้อของกินก่อนนะคะ ขับรถไปหาของกินก่อนนะคะ ที่นี่ก็คือตลาดนะคะ ตรงหน้าสะพานสมโภช100 ปีนะคะ หรือสะพานแขวงแม่น้ำปิงนะคะ ขับรถหาของกินก่อนนะคะ พอได้ของกินแล้วเราก็กลับไปที่เดิมนะคะ เพื่อจะหาที่นั่งที่มันเหมาะสมกับเรานะคะ แต่มันก็ยังไม่มีที่นั่งค่ะ จนเราคิดเปลี่ยนที่จนได้ที่นี่นะคะ ที่นี่ก็วิวดีไม่แพ้กันนะคะ ได้ที่แล้วกางโต๊ะอเนกประสงค์ของเราออกเลยค่ะ เป็นโต๊ะพับญี่ปุ่นนะคะ สามารถพกใส่รถไปได้ทุกที่ที่อยากจะนั่งปิกนิกนะคะ แข็งแรงอยู่นะคะ นั่งได้ประมาณ 4-5 คนอยู่ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวค่ะสำหรับโต๊ะตัวนี้ กางออก แล้วเราก็ได้โต๊ะสำหรับนั่งปิกนิกของเราแล้วนะคะ แล้วก็ถึงเวลาทานอาหารแล้วค่ะ ข้าวเหนียวปลาทอด ไก่ย่างนั่นเอง และนี่ก็คือวิวของเรานะคะ วิวข้างแม่น้ำปิงนะคะ วิวอาหารมื้อนี้ มีคนเล่นน้ำด้วยนะคะ ข้างหน้ากางร่มสีชมพูอยู่ อร่อยได้กินสักทีหลังจากหาที่นั่งมานานนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ